รีวิวสู่ 4 ประตูรุ่น M นะครับ เครื่อง 3,000 นะครับผม รุ่นนี้นะครับ ส่วนลดหลักแสนกันเลยทีเดียวนะครับ ราคาตัวรถอยู่ที่ 1,171,000 บาท เรียกได้ว่าก็คือฟรีดาวน์ออกรถกันได้เลยนะครับผม ค่างวดอยู่ที่ประมาณ 15,000 นะครับ 7 ปี 84 งวดนะครับ เดี๋ยวพามาชมนะครับ ว่ารุ่นนี้พิเศษกับรุ่นอื่นยังไง หลายคนถามนะครับว่ารุ่น M ต่างกับรุ่นอื่นยังไง ก็คือ 1 เลยนะครับ รุ่น M จะมีเซ็นเซอร์หน้าหลังนะครับ รวมหน้า 4 หลัง 4 นะครับ รวม 8 จุด แล้วก็กล้อง ADAS คู่หน้านะครับ ก็ทำงานก็เกาะขบวนคันหน้า เปลี่ยนเลนแจ้งเตือน อะไรประมาณนี้นะครับผม กระจกหน้ากัน UVA UVB นะครับล้อลอยขอบ 18 นะครับผม เป็นโทนดำขัดเงาแบบนี้นะครับ รัดด้วยยาง Bridgestone นะครับ แล้วก็มาชมข้างๆรถกันนะครับ ในส่วนของภายในนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นเบาะไฟฟ้ามาแล้วนะครับ แอร์ออโต้นะครับ เป็น push start มีเฉพาะเกียร์ออโต้นะครับ เกรด M นะครับ แล้วก็มี paddle shift นะครับ บวกลบนี่ครับที่มือขวาบวกซ้ายลบ นี่กล้อง ADAS คู่หน้านะครับ เบาะด้านคนขับนะครับ เลื่อนไฟฟ้า ที่พิเศษกว่ารุ่นอื่นเลยนะครับ รุ่นนี้มีแอร์แบ็กทั้งหมดนะครับ 6 ใบเลยนะครับผม คู่หน้าม่านข้าง แล้วก็เบาะคู่หน้าอีกนะครับ รวมทั้งหมด 6 ใบเลยครับ ซึ่งตัวปกติอื่นๆนะครับ มีแค่ 2 ใบเท่านั้นนะแค่ผู้ขับแล้วก็ผู้โดยสารเท่านั้นนะครับ หน้าจอนะครับ ตัวนี้เป็น 9 นิ้วนะครับผม นี่ฟังก์ชันของหน้าจอนะครับ นี่ก็จะมีโหมดต่างๆ นี่ตัวนี้ก็คือจะเป็นโหมดของ ADAS นะครับ เตือนออกนอกเลนอันนี้เป็นปุ่มปิดนะครับผม อันนี้เบรกออโต้ เตือนมุมประชิดนะครับผม แล้วก็เตือนเซ็นเซอร์ตัวนี้ ระบบไฟฟ้า อันนี้องศานะครับความเอียงของรถ แล้วก็จอนี้รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ได้เลยนะครับผม ในตัว 3,000 นะครับ เกียร์เดินหน้าก็ยังเป็นคง 6 สปีดเหมือนเดิมนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ไปดูเบาะหลังกันครับ เหมือนเดิมนะครับเบาะหลังก็คล้ายๆรุ่นอื่นนะครับ แต่ว่าก็เป็นเบาะหนังมาพร้อมช่องแอร์เหมือนรุ่น Z นะครับ พร้อมจุดชาร์จแบตตัวด้านนี้นะครับผมเป็นแอร์เบาะพับได้เครื่องมือแม่แรงอยู่ด้านหลังนะครับผม ภายในดำหมดเลยรวมถึงหลังคานี่ดำหมดเลยนะครับ พอหยุดก่อนพอ แอร์นะครับรุ่นนี้นะครับก็เป็นแอร์ออโต้นะครับสามารถแยกอุณหภูมิความเย็นได้นะครับเนี่ยอันนี้ด้านขวานะครับ ด้านขวาเนี่ยเราปรับเหลือ20นะครับด้านซ้ายยังอยู่23อยู่นะครับหรือจะให้ทำงานคู่กดคำว่า Dual ตัวนี้นะครับมันก็จะ20เหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นโหมดต่างๆนะครับ เป่าหน้าเป่าเท้านี่เป่าหน้าเป่าเท้าเป่าเท้าอย่างเดียวไล่ฝ้าหน้าไล่ฝ้าหลัง หรือกดออโต้นะครับก็จะคำนวณจากอุณหภูมิภายนอกให้นะครับ เกียร์นะครับผมก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะครับก็จะมี P จอดล็อก R ถอยหลัง N ว่าง D ตบเข้าหาตัวแล้วก็เล่นแบบ manual ได้นะครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับ R ถอยหลัง กล้องแสดงนะครับอันนี้แนวกันชนเรานะครับผมอันนี้กล้องแสดงนะครับ N ก็จะว่าง ว่างก็คือเข็นรถได้นะคือเกียร์ว่างนะครับ D เดินหน้า นะครับผมสามารถ ตบเข้าหาตัวแล้วเล่นบวกลบอย่างนี้ได้ตำแหน่งเกียร์จะอยู่ด้านนี้ รถจอดอยู่ครับมันจะอยู่ได้แค่ประมาณเกียร์2ในรุ่น M นะครับผมกุญแจก็จะมีนะครับในส่วนที่เป็นลูกศรกลมๆอย่างนี้นะครับก็คือมีไว้ใช้นะครับสตาร์ทรถนะครับรัศมีโดยประมาณน่าจะอยู่ประมาณ20 30 30 กว่าเมตรประมาณนี้นะครับกดล็อกล็อก2ครั้งเงี้ยครับแล้วก็กดตัวนี้แช่นะครับ เนี่ย เครื่องยนต์ก็จะทำงานได้เลยนะครับ สำหรับอุณหภูมิแอร์นะครับผมถ้าอยากให้เย็นก็ต้องคาแอร์ไว้นะครับแล้วก็ดับเครื่องนะครับผมเครื่องยนต์ก็จะเย็นปกติแบบนี้เลยนะครับผม แต่กรณีสตาร์ทนะครับ รถก็ยังล็อกอยู่ ถ้าเราจะเข้ารถเราก็ต้อง เนี่ยรถจะล็อกนะครับจะเข้ารถเราต้อง ดับเครื่องนะครับโดยการปลดล็อกนี้ เพื่อให้รถเปิดนะครับแล้วก็เข้ารถนะครับก็ save ไว้ป้องกันการโจรกรรมนะครับ ผมจะเริ่มจากภายนอกเลยนะครับไฟหน้านะครับเป็น bi-LED นะครับผม พร้อมไฟตัดหมอกก็ LED กระจังหน้าแบบรังผึ้งนะครับ รุ่น M นะครับมาพร้อมเซ็นเซอร์นะครับหน้า1 2 3 4 จุดนะครับผม จะมีหน้า4หลัง4นะครับ ล้อลอยขอบ18นะครับรัดด้วยยาง Bridgestone นะครับผม ซุ้มล้อโป่งมาแล้วจากโรงงานนะครับบันไดข้างด้วยอันนี้ก็คือเป็นรถเดิมๆเลยจากโรงงานนะครับ ก็ก่อนส่งมอบนะครับก็จะมี ฟิล์มนะครับ ฟิล์มของเราก็จะมีให้เลือกนะครับเป็นยี่ห้อไฮคูเซรามิกนะครับมี สีดำเบอร์ฟิล์มครับ40 60 80สำหรับความเข้มแบบไหนนะครับหรือฟิล์มซิ่งก็จะมีเขียวใสฟ้าใสก็เป็นยี่ห้อไฮคูเหมือนกันนะครับผม ตัวนี้นะครับกระบะ liner ก็มีให้นะครับของแท้ ISUZU นะครับผม นะครับ ข้างหลังเป็นดรัมเบรกนะครับ ไฟท้ายด้านหลังนะครับ พร้อมโลโก้ M นะครับ นี่นะครับที่ผมบอกมีเซ็นเซอร์หน้าสี่หลังสี่นี่ก็1 2ทั้งซ้ายขวานะครับ จะทำงานควบคู่กันพร้อมกับกล้อง ADAS คู่หน้านะครับ ไล่ตั้งแต่ประตูเลยนะครับผม สวิตช์กระจกนะครับ เป็น piano black ก็คือดำเงานะครับผมตัวนี้ก็เป็นพับกระจกปรับเลนกระจกนะครับ เลือกขวาขึ้นลงซ้ายขวา เลือกซ้ายขึ้นลงซ้ายขวา ถ้าปรับตรงกลางเงี้ยจะโลกไม่ไปนะครับผมตัวนี้เป็นปุ่มพับนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้เป็นล็อกประตู ล็อกกระจกนะครับ แล้วก็ ด้านคนขับนะออโต้เฉพาะด้านคนขับ อันนี้หน้าขวา หน้าซ้ายหลังขวาหลังซ้ายนะครับผมประตูตัวนี้ครับแผงประตูก็จะเป็นเบาะหนังแท้นะครับ ปุ่มต่างๆ ตรงนี้นะครับ ตรงเก๊ะด้านขวานะครับผมตัวนี้ก็เป็น ปรับสูงต่ำไฟหน้านะครับ ที่เขียนว่า off ตัวนี้เป็นปุ่มปิดนะครับ ปิด VSC นะครับผมก็คือกดค้างนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ Regeneration นะครับผมก็ เครื่องยนต์รุ่นนี้เป็นยูโร 5 นะครับผมกรณีไฟตัวนี้โชว์แสดงว่า catalytic คุณตันนะครับ ตรงท่อไอเสียนะครับผม ก็จะจอดในที่โล่งนะครับ กดสวิตช์ตัวนี้นะ เครื่องยนต์ก็จะ burn ประมาณ 15-20 นาทีนะครับทำความสะอาดตัวเองนะครับผม A off ตัวนี้ก็คือ Auto Start Stop นะครับ เวลาติดไฟแดงแล้วดับนะครับผม อันนี้เปิดฝากระโปรงหน้า อันนี้เปิดน้ำมันนะครับผมตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ มีเบรก แล้วก็คันเร่งนะครับ ออกรถนะครับ มีแถมล็อกเบรกให้นะครับผม การสตาร์ทนะครับผมเหยียบเบรกนะครับ แล้วก็แตะทีเดียวได้เลย เนี่ยนะครับผมหน้าจอทำงานแล้วนะครับ ตัวพวงมาลัยนะครับ โหมดต่างๆนะครับผม ด้านกลางเป็นจอ MID นะครับ ชุด control จะอยู่ด้านขวา ตัวนี้ก็จะเป็น cruise control นะครับ กดเข้าโหมดกดนี่เลยแช่ปึ้ง ก็จะมีระยะนะครับผม เนี่ยใกล้กลางไกลนะครับผม30 25 35 เมตรตัวนี้ นะครับ กดเซตกดเข้าโหมดนะครับผม อันนี้เกาะขบวนคำหน้าเนี่ย30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง31 32นี่ อันนี้เป็น cruise control นะครับ เห็นตัวสีเขียวไหมครับ ก็มันก็จะ ความเร็วของเลขไมล์เรา ตามที่เราเซตนะครับ เริ่มต้นความเร็ว 30 นะครับผม เวลาออกเข้าโหมดนะครับ ผมก็ออกตัวสักพักก็เข้าโหมดได้เลยนะครับ โดยปุ่มเซตตัวนี้นะครับ นี่นะครับ นี่ ตัวนี้ นะครับ ถัดไปหน้าจออันนี้นะครับ ก็ ODO ตัวนี้ก็คือเลขไมล์จากโรงงานนะครับผมก็ 22 กิโลเมตรนะครับ แล้วก็จะแสดงผลต่างๆ ขวาเกน้ำมัน ตัวนี้มันปิดเตือนออกนอกเลนอยู่นะครับผม แล้วก็ด้านซ้ายเป็นรอบเครื่องนะครับเราเร่งนะครับ รอบอยู่ประมาณเนี่ยนะครับ8,000 800 รอบ เลขหนึ่งก็คือ1,000 รอบ เนี่ยนะครับผมสัญลักษณ์เนี่ยเตือนออกนอกเลนปิด อันนี้ปิดเนี่ย มันเชื่อมโยงมาจากจอตัวนี้นะครับ เรากดสัญลักษณ์ที่รูปรถตัวนี้นะครับ เนี่ยเราปิดตัวนี้อยู่เนี่ย แล้วแตะเราเปิดเนี่ยเปิดโหมด ไฟสีเหลืองเมื่อกี้ก็จะหายไปนะครับผม หรือถ้าเราจะปิดหมดเลยได้ครับ ปิด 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 แต่ปิดได้แค่ชั่วคราวนะครับ เวลาเรา reset สตาร์ทใหม่มันจะกลับมาเหมือนเดิมนะครับ อันนี้มันโชว์หมดเลยนะครับผม ปิดปิดทั้ง 3 ระบบเลยนี่ครับ การเบรกออโต้เปลี่ยนเลนแจ้งเตือนเนี่ยนะครับ เนี่ยนะครับผม เตือนมุมประชิดนะครับผม นี่นะครับ ปิดตัวนี้ได้ แต่ถ้าเราสตาร์ทรถใหม่ก็กลับมาเหมือนเดิม นี่นะครับ ตรงชุดเกียร์นะครับ ผมก็จะมีโหมดลงเขาที่เป็นรูปรถทำมุมลงนะครับ 45 องศานะครับผม P Park นั่นก็คือปิดเสียงเซ็นเซอร์นะครับผม กดทีเดียวมันจะขึ้นที่หน้าจอนะ P จุดเนี่ยนะครับ ตัวนี้นะครับผมคือปิดเสียงเซ็นเซอร์ เพราะเซ็นเซอร์เนี่ยก็คือจะมีใครเดินมาผ่านหน้าหลังเนี่ยมันก็จะเตือนที่หน้าจอเลยมันหน้าสี่จุดหลังสี่จุดจะโชว์นะครับผม ถ้าเรากดอีกทีมันก็เนี่ยสัญลักษณ์ตัวนี้ก็จะหายไปปิดเสียงเซ็นเซอร์นะครับผม แล้วก็พวงมาลัย multifunction นะครับ เปลี่ยนโหมดด้านนี้นะกดตรงกลาง นี่ FM 1 2 เพิ่มเสียงลดเสียง หรือเราจะเพิ่มตรงนี้ก็ได้นะครับผม volume ตอนนี้มันซีนอยู่นะครับ เบาเสียงตรงนี้ได้นะ หรือเราจะเปิดตรงนี้ได้ บวก ลบ เปลี่ยน track เปลี่ยนคลื่นนะครับผม ถ้าอยู่อันนี้ FM 2 บลูทูธนะครับ อันนี้มันยังไม่ได้เชื่อมนะครับผม ก็เดี๋ยวคลิปหน้าจะทำเชื่อมให้ดูบลูทูธ AM FM นะครับผม เปลี่ยนโหมดตรงนี้ได้เลยที่เขาเรียกว่าพวงมาลัย multifunction นะครับผม พวงมาลัยก็เป็นหนังแท้นะครับ มาพร้อมคอนโซลนะครับ คอนโซลกับพวงมาลัยหนังเนี่ยหัวเกียร์หนังเนี่ย มาตั้งแต่รุ่น Z ขึ้นมานะครับผมพร้อมกับหลังคาดำเนี่ยครับแบบนี้เลย แต่ว่าถ้ารุ่น L มันจะเป็นสีขาวนะครับ รุ่นนี้นะครับแอร์แบ็กทั้งหมด 6 ใบนะครับ ก็ 1 เลยที่พวงมาลัย 2 ตัวนี้นะครับ ที่เขียนว่า SRS Airbag นะครับ คู่หน้านะครับผมแล้วก็ที่ม่าน นี่เห็นไหมครับ เสา A ด้านหน้า ด้านซ้าย หน้าขวา 3 4 แล้วก็จะมีข้างเบาะตัวนี้ก็คือ นี่ จะอยู่ด้านนี้นะ จะเขียนเนี่ย SRS Airbag นะครับ ก็คือประมาณชนด้านขวาหรือซ้ายนะครับ ก็จะ safe ด้านข้างรวมเบ็ดเสร็จทั้งหมดอ่ะ6ใบนะครับผม Airbag ตัวนี้นะครับ กล้อง ADAS นะครับ จะอยู่ด้านหน้านะครับทำงานควบคู่กับเนี่ยเซ็นเซอร์หน้า 4 หลัง 4 นะครับผมก็ จะ ทำงานรวมกับหน้าจอด้วยนะครับ ประมวลผลนะครับผมว่า ซ้ายมีรถไหมขวามีรถไหมมีอะไรอยู่ใกล้รถไหมเวลาเราถอยจอดหรือเราเปลี่ยนเลนอะไรอย่างเงี้ยครับ มันจะมีอยู่ หลายระบบในกล้องตัวนี้นะครับ กรณีดับเครื่องนะครับ กดทีเดียวได้เลย แต่ถ้า เรากดโดยที่เราไม่เหยียบเบรกเนี่ย มันจะเป็นแค่หน้าจอติด เครื่องเล่นติดนะครับ เหมือนเราบิดกุญแจสองแก๊กนะครับ ผมพัดลมทำงาน แต่เครื่องยนต์ไม่สตาร์ทกดอีกทีก็จะเป็น off นะครับผม แต่ถ้าเราอยากให้สตาร์ทเราเหยียบเบรกแล้วกดทีเดียว เนี่ยมันก็จะสตาร์ทติดได้เลยนะครับ กรณีดับนะครับ ดับอีกรอบนะครับผมแล้วก็กดทีเดียว ดับได้เลยนะ สำหรับลูกค้าที่สนใจ รุ่น M หรือโปรโมชั่นรุ่นอื่นสอบถามทักเข้ามาได้เลยนะครับ เซลล์ไพบูลย์อีซูซุอยุธยาสาขานิคมโรจนะนะครับ ลูกน้องเฮียซ้งนะครับ ติดต่อ